พลังงานชีวิตของชาวจันทร์คะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณเป็นคนคิดที่จะทำอะไรหลายอย่าง อยากทำหลายอย่าง แต่เรามีเพียงแค่สองมือหนึ่งสมองเท่านั้นนะคะ คุณคิดได้เยอะ คุณเป็นคนที่คิดเก่ง บ่อยครั้งคนจะบอกว่าคุณคิดฟุ้งซ่าน คำพูดมันแรงนะ เอาเป็นว่าคิดแล้วไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วค่อยๆทำออกมานะ แต่พลังงานแบบนี้จะเป็นพลังงานของคนที่อยากจะทำหลายอย่าง แต่มันจะไม่สำเร็จเลย ถ้าคุณไม่ลงทำลงมือทำสักหนึ่งอย่างนะ มันจะกลายเป็นคนที่ เราอยากให้ชาววันจันทร์เป็นคนที่วาดฝันและลงมือทำ ไม่ใช่เป็นคนเพ้อฝันนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินของคุณถือว่ายังมีใช้จ่ายอย่างมีความสุข ไม่ได้หมายถึงว่าเงินคุณจะมีเข้ามา แต่เงินที่คุณมีอยู่สามารถสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองได้นะ ยกเว้นคนที่ทำงานแล้วต้องทำงานเป็นทีม อย่างเงี้ยคุณจะโชคดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีและสร้างเงินได้เข้ามานะคะ แต่โดยมากมันจะออกไปในแนวทางสวนเสเฮฮามากกว่านะ ถามเรื่องการงานเนี่ย การงานของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะทำงานอะไรแล้วมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ ดังนั้นขอให้คุณทุ่มเทในเรื่องของการทำงานให้มาก เพราะการทำงานจะสร้างเงินให้คุณก่อน แล้วคุณก็ไปเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักเหรอ ความรักจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีทุกอย่างคุณมีพร้อมพรัน ความรักบางคนบอกไม่จำเป็นนะคะ ทำให้คนโสดคุณไม่ได้มีความรู้สึกอะไรหรอก ฉันก็รู้สึกแฮปปี้กับสิ่งที่ฉันมี แต่คนที่เขามีคู่แล้วมันหมายถึงว่า เอ่อ เขาจะมีความสุขใจอะในการที่มีที่ปรึกษา คนโสดคะ คุณยังมีความเหงาอยู่บางทีนะ คุณจะปฏิเสธไม่ได้หรอกบ่อยครั้งที่คุณยังมีความเหงาอยู่ ถ้าคุณยังไม่มีใคร วันนี้คุณก็จะยังไม่มีใครนะคะ ก็หาความสุขกับตัวคุณเองก็ได้ ลมแรงมากค่ะ